แปลกเด้ซุมือนี่ ขั้นบอยศิริชัยมายืนอยู่นี่มีแต่คนมาจับมือเด้
เออ
มือนี่มุเจ้าต้องมาจับรถเด้เพราะว่าเราบ่อยู่ มาจับเลยผู้บ่าวหนาหัน
โอ้ยจะว่าผู้เบาเถอะ
เนี่ย
ว่ามันรุ่นพ่อเจ้าหุ่นตีนี่
ผู้บ่าว เฮาต้องให้เกียรติเด้
โอ้ย
จ้า โอเคพุ่นน่ะอุ้ย
โอ้โอ้โอ้
ฮะ มีผัวแล้วจ้าโอเค บ่รู้แล้วบ่ว่าหยัง ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณ รอยยิ้มนะคะขอบคุณที่พี่น้อง มาหาในมือนี้พร้อมนะคะหมอลำใจเกินร้อย มีผลงานการแสดงมาฝากพี่ตอนน้องจนว่าสอดแจงนะคะบัดที่นี่หลังจากนี้ก็สิได้ฟังล่ำกันต่อแต่ว่าก่อนสิไปขออนุญาตฝากคิวงานการแสดงทางด้านของอรดีแบนด์แอนอรดีนะคะพี่น้องติดตามคิวงานในทางแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจหรือว่าสิติดตาม
ค่ะ ค่ะ
คิวงานของเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยทางเพจใจเกินร้อยได้เช่นเดียวกัน
แฟนเพจ ค่ะ
นะคะขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาที่นี่ขออนุญาตให้พี่น้องฟังล่ำต่อ
เออบอยสิได้ใส่กระสอบมาล่ำน้ำพี่น้อง
เนาะ เพิ่นบ่คันได้เบิร์ดฉากเด้
ครับ เออเพิ่นสิล่ำจนว่าสอดแจ้งตอนนี้อันบ่ได้ขึ้นมาเพราะว่าหาเขาไว้ถามเมียกินอยู่
บ้านนี่กินเขา
เพิ่นว่า ไอ้หาเขาไว้ถาเขากินก่อน
เนี่ยคอยกินไรแต่คอยดมคอยก็อ้วนอยู่
คัน เอาเราว่าคันลงไปนี่คันบ่ได้กินเขาเขาสิตาเลียกใช้อ้ายว่าซั่น
ขอบคุณค่ะ